นี่แหละร้านโมจิครีมชีสสาขาแรกของฉันเองสนใจอยากจะลงทุนกับฉันไหมแล้วฉันเนี่ยมั่นใจในสูตรฉันมากๆ
ถามจริง จะให้ฉันกินอันนี้จริงๆเหรอ ทำไมหน้าตาไม่เห็นเหมือนที่เขารีวิวเลยอะ
เคยขายได้มากสุด300ชิ้นต่อวัน
น่ากินมากเลยนะคะ หน้าตาเหมือนตอนที่ฉันบินไปกินที่จีนเลยค่ะ
คิดไม่ผิดจริงๆเลยที่ลงทุนร้านนี้กับแกแล้วต่อไปเนี้ยก็ให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีฉัน
พี่ปอเป็นเจ้าของร้านไม่ใช่เหรอคะ
ฉันก็เจ้าของร้านเหมือนกันฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้
โมจิครีมชีสผลไม้ของคุณลูกค้าจะเลือกเป็นรสชาติอะไรดีคะ มีครีมชีส original ครีมชีสสตรอเบอรี่แล้วก็ครีมชีสบลูเบอรี่ค่ะ ส่วนผลไม้สามารถเลือกได้ 3 อย่างเลยนะคะ
เอาอันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ครีมชีส2อันนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่แหละร้านโมจิครีมชีสสาขาแรกของฉันเอง ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาแรงเลยนะแล้วฉันเนี่ยก็ขายเป็นเจ้าแรกในไทยด้วยฉันอะลงทุนบินไปชิมโมจิครีมชีสถึงจีนเลยนะตั้งใจอยากจะมาเปิดขายเป็นเจ้าแรกในไทยเพราะว่าช่วงนั้นที่ไทยยังไม่เป็นกระแสเลย ฉันคิดว่าถ้ามาเปิดเป็นเจ้าแรกแล้วทำรสชาติให้เหมือนกับต้นฉบับก็คงจะดี พอมาลองขายปรากฏว่ากระแสตอบรับดีมากเลย แกดูแล้วเป็นไงบ้างสนใจอยากจะลงทุนกับฉันไหม
ร้านแกเปิดเป็นเจ้าแรกเลยเหรอ ดีเลย งั้นก็แสดงว่าไม่มีร้านไหนแย่งลูกค้าจากร้านแกไปได้ น่าสนใจดีนะ แต่ว่า ฉันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าฉันน่ะมีงานประจำต้องทำด้วยอะ
ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรแก เพราะว่าฉันเนี่ยอยากได้แค่เงินทุนเพิ่มก่อนหน้านี้เนี่ยฉันเอาเงินไปลงทุนเครื่องจักรซื้อวัตถุดิบมาลองผิดลองถูกกว่าจะได้สูตรนี้มาเนี่ยเงินทุนฉันก็ใกล้จะหมดแล้วอะ แล้วร้านฉันเนี่ยใช้วัตถุดิบค่อนข้างพรีเมียมเลยราคาค่อนข้างสูงฉันอะอยากให้ร้านฉันไปต่อได้ยาวๆ ก็เลยอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกคิดว่าแกจะบริหารร้านนี้ยังไง
ฉันคิดมาหมดแล้วเราเนี่ยจะจ้างลูกจ้างหนึ่งคนไว้มาประจำขายที่ร้านวันหนึ่งเนี่ยขายได้ไม่ต่ำกว่า100ชิ้นเลยนะแกแล้วฉันเนี่ยเคยขายได้มากสุด300ชิ้นต่อวัน แล้วแถวนี้เนี่ยทำเลดีมากเลยแกคนพลุกพล่าน รับรองว่าขายดีแน่ๆแล้วฉันเนี่ยมั่นใจในสูตรฉันมากๆแล้วอีกหน่อยเนี่ยก็คงจะขยายสาขาไปเรื่อยๆเลยอะ
คลุกอะไรดีคะ
คอนเฟกค่ะ
ได้เลยค่ะ โมจิครีมชีสของคุณลูกค้าได้แล้วค่ะ129 บาทค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากเลยนะคะ หน้าตาเหมือนตอนที่ฉันบินไปกินที่จีนเลยค่ะ ชิมเลยดีกว่า อืม อร่อยแบบจีนแท้ เผลอๆนี่อร่อยกว่าอีกด้วยนะคะเนี่ย ไว้เดี๋ยวฉันจะมารีวิวให้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้าแกมั่นใจขนาดเนี้ยงั้นเดี๋ยวฉันลงทุนด้วย ฉันพอมีเงินก้อนพอดี
ดีเลย ฉันดีใจมากเลยนะที่มีแกเป็นหุ้นส่วนอ่ะ งั้นก้อนแรกฉันขอที่150,000ก่อนนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันโอนให้
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบโอน แกยังไม่ได้ลองชิมนี่แกลองชิมดูก่อนเผื่อจะเปลี่ยนใจ ตุมตามจ้า พี่ขอโมจิชิ้นหนึ่งนะ
หืม อร่อยมากเลยอะ เอามือมา เดี๋ยวฉันโอนเงินให้เลยตอนนี้ อ่ะนี่โอนละ ปอว่าไง
อ่ะอันนี้มาแล้วเหรอ ฉันมีเรื่องจะบอกอ่ะ แกอย่าตกใจนะ คือยอดขายเดือนแรกของเรากำไรมันแบบ ฉันไม่พูดดีกว่า แกดูเองเถอะ ฉันโอนให้แกแล้ว
อ๋อเหรอ 200,000
อืม ใช่200,000ฉันคืนทุนให้แกแล้วนะ150,000ส่วนอีก50,000เนี่ย เป็นกำไรหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้นทุนเดือนแรกของเรา
โห นี่ลงทุนไปแค่เดือนเดียวเนี่ย ได้เงินทุนกลับมา แถมยังได้กำไรอีกตั้ง50,000แน่ อุ้ยฉันดีใจมากเลยอะปอ ฉันเนี่ยคิดไม่ผิดจริงๆเลยที่ลงทุนร้านนี้กับแก
เออ แล้วฉันก็มีเรื่องจะให้แกช่วยด้วยนะ คือว่า3 เดือนเนี่ยฉันจะไม่ได้อยู่ดูแลร้านอ่ะ ฉันจะฝากแกดูแลร้านแทนฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะต้องไปดูแลแม่ฉันอ่ะ แม่ฉันป่วย
อ้าวเหรอ ได้สิ แต่ว่าฉันต้องทำอะไรบ้างอะฉันไม่รู้เรื่องการบริหารร้านเลยอะ
แกไม่ต้องทำอะไรเลย แกแค่ช่วยฉันดูเรื่องบัญชีร้านก็พอ ส่วนเรื่องวัตถุดิบแล้วก็ของในร้านเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
บัญชีเหรอ ได้เลย ฉันเคยเรียนตอนปวชมา ฉันทำได้
ขอบคุณนะฮันนี่
อืม เป็นไง เปิดร้านแล้วเหรอ ช่วงนี้น่าจะขายดีหน่อยเนาะ ดีเลยจะได้เงินเยอะๆ ตั้งใจทำงานล่ะ เข้าใจไหม แล้วต่อไปเนี่ย ก็ให้ลูกค้าโอนเข้าบัญชีฉัน
อ้าวแล้วบัญชีของพี่ปอล่ะคะ พี่ปอเป็นเจ้าของร้านไม่ใช่เหรอคะ
ฉันก็เจ้าของร้านเหมือนกัน ฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ แล้วแก ก็อย่าบอกปอล่ะ เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
เรื่องอะไรฉันต้องแบ่งเงินกับแกด้วย ใครใช้ให้แกไม่อยู่ร้านเองล่ะ ช่วยไม่ได้ โห ยอดขายเดือนสี่ กำไรมันพีคขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หักต้นทุนร้านไป 60% ยังเหลือกำไรตั้ง 300,000 กว่า โอ้ย นี่มันเท่ากับเงินเดือนเราทั้งปีเลยนะเนี่ย ฉันเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรดีนะ ดาวรถใหม่ ฉันจะดาวรถใหม่ รถใหม่รถใหม่รถใหม่ ส่วนเดือนเนี่ย แกก็เอาเงินไปแค่ 30,000แล้วกันนะปอ ไม่อยากแบ่งให้เลยไม่เห็นจะทำอะไรสักอย่าง แรงก็ไม่ต้องออก แค่สั่งวัตถุดิบเฉยๆสบายจะตาย ถ้าฉันเปิดร้านเองได้นะก็คงได้กำไรเต็มๆไม่ต้องแบ่งใคร อ้าวปอ นี่แกมาหาฉันได้ แม่แกหายดีแล้วเหรอ
ใช่ หายดีแล้วล่ะ
อ๋อ มาสิเข้ามาในบ้านก่อน
ที่ฉันมาหาแกวันเนี้ยเพราะว่าฉันมีเรื่องอยากจะถามเลยนะ พอดีว่าฉันไปที่ร้านมา ฉันเห็นว่า QR code ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อแก แกเปลี่ยนทำไมไม่บอกฉันก่อนล่ะ แล้วตั้งแต่ที่ฉันไม่อยู่อ่ะ แกไม่ส่งบัญชีร้านมาให้ฉันดูเลยนะ กำไรที่แกโอนมาให้ฉันยอดมันก็น้อยแปลกๆ ทั้งๆที่ฉันเนี่ยสั่งวัตถุดิบเยอะมาก กำไรมันหายไปไหนหมดเหรอ ฉันขอดูบัญชีหน่อยสิ อ่ะ นี่ใช่ไหม
เดี๋ยว
เฮ้ย นี่ แกแบ่งกำไรให้ฉันแค่5%เองเหรอ เราตกลงกันว่าเราจะแบ่งกำไรคนละ50%นี่แกเอากำไรไปเองหมดเลยเหรอ
ฉันคิดมาละ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย แกไม่ได้ช่วยอะไรร้านเลยแค่สั่งวัตถุดิบเฉยๆไม่ได้ออกแรงเลยด้วยซ้ำก็ถูกแล้วแหละที่แกควรได้ 5% แกไม่ควรได้ 50% หรอก
แกจะมาคิดแบบนี้ไม่ได้นะ ที่ฉันไม่ได้อยู่ดูแลร้านเนี่ย เพราะมันจำเป็นไง ฉันต้องไปดูแลแม่ฉัน แล้วฉันก็ไม่ได้ทิ้งร้านให้แกดูแลทั้งหมดซะหน่อย ฉันก็ยังสั่งวัตถุดิบให้ แล้วก็ส่งวัตถุดิบให้ร้านทุกวัน
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยฉันแทบจะเป็นเจ้าของร้านคนเดียวด้วยซ้ำแกเนี่ยไม่มีบทบาทอะไรเลย
แกพูดแบบเนี้ย ฉันก็พอจะเดาออกละ แกเห็นว่าร้านเนี่ยทำกำไรได้เยอะ แกก็เลยอยากจะฮุบร้านไว้คนเดียวสินะ
ใช่ แกรู้ก็ดีละ ฉันไม่อยากทำร้านนี้กับแกละ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย ร้านนี้มันควรเป็นของฉันคนเดียวด้วยซ้ำ ถ้าไม่ได้เงินลงทุนก้อนแรกของฉันไป ร้านแกคงเจ๊งไปตั้งนานละ
ถ้าแกอยากได้ร้านมากเนี่ย แกก็เอาร้านไปเลย เพราะยังไงฉันก็เริ่มต้นมาด้วยตัวคนเดียว ฉันก็ไปต่อได้เองเหมือนกัน ส่วนสูตรกับวัตถุดิบเนี่ย แกก็ไปเริ่มต้นเองแล้วกัน แล้วลูกน้องฉันก็จะไม่ให้
เออ ไปเลย ดีเหมือนกัน ปอมันเอาพนักงานไปด้วย ฉันเนี่ยเลยต้องมารับพนักงานใหม่เลยเนี่ย แล้วก็ต้องมาเปิดร้านเองด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเนี่ย ฉันก็ทำได้อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ นี่ใช่ร้านโมจิครีมชีสที่เขารีวิวว่าเหมือนแบบที่จีนไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นครีมชีสรสไหนดีคะ
ครีมชีสเอาเป็นรส original แล้วกันค่ะ ส่วนผลไม้ เฮ้ยแมลงวันเหรอ ผลไม้เอาเป็นสตรอเบอรี่องุ่นแล้วก็บลูเบอรี่แล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย
จะกินได้จริงเหรอเนี่ย ทำไมแป้งมันเละอย่างนั้นอะอือหือสกปรกมาก ผลไม้ก็ดูเน่าๆเละๆ แม่ค้าทำเป็นปะเนี่ย ไม่น่ากินเลยอะเอาไงดีเนี่ย ถ้าฉันยกเลิกตอนนี้จะทันไหมอะสภาพมันดูไม่น่ากินจริงๆอะ
โอ๊ย ทำไมมันไม่เหมือนตอนที่ปอทำแล้วเนี่ย
อุ้ยเละขนาดนี้ยังจะฝืนทำต่ออีกเนาะ
ฉันต้องทำให้ได้สิ นี่ไง เหมือนที่ปอทำเลย โมจิครีมชีสได้แล้วค่ะ129 บาทนะคะ
ถามจริง จะให้ฉันกินอันนี้จริงๆเหรอ ทำไมหน้าตาไม่เห็นเหมือนที่เขารีวิวเลยอะ อีแป้งก็เละ เหนียวก็เหนียว แบบนี้ใครจะกินลงอะคุณเป็นคนทำคุณกินลงไหม
ไม่รู้แหละ ก็ฉันทำเสร็จแล้ว จ่ายเงินมาด้วย129 บาท ของพวกนี้ราคาแพงนะ มันมีต้นทุน ฉันไม่ได้ปลูกผลไม้เองสักหน่อย
อะไรอะทำของไม่ตรงปก แล้วยังจะมาเรียกเก็บเงินกับลูกค้าอีก ดูจากฝีมือของคุณแล้วเนี่ย เหมือนคนทำไม่เป็นเลยนะ กล้าเปิดร้านได้ไงเนี่ย กลับไปทำให้เป็นก่อนไปแล้วค่อยกลับมาเปิดร้าน ฉันไม่จ่ายนะ
เฮ้ย เดี๋ยว กลับมาจ่ายเงินก่อนนะ กลับมา
เป็นไงล่ะนี่ ฮุบร้านมาทำเองก็ล้มแต่ลูกค้าคนแรกเลยเหรอ แกนี่นะ เห็นว่าร้านขายดีมีกำไร คิดอยากจะทำเองแกคิดว่ามันง่ายเหรอ แกรู้ไหม เบื้องหลังกว่าฉันจะมาเปิดร้านได้เนี่ย ฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฉันต้องคิดสูตรเองทำเองทุกอย่าง ลองผิดลองถูก กว่าจะทำออกมาขายให้ลูกค้าได้เนี่ย แล้วแกมาทำลวกๆแบบนี้เนี่ย มันขายไม่ได้หรอกนะ
ปอ ฉันขอโทษนะ ฉันเข้าใจแล้วอะว่ามันทำยากจริงๆอะแกให้โอกาสฉันได้ไหม เรากลับมาร่วมทำธุรกิจกันเถอะนะ นะปอนะ
ไม่มีทาง ฉันไม่กล้าทำธุรกิจกับคนที่แทงข้างหลังเพื่อนแบบแกหรอก แล้วที่ฉันมาวันเนี้ย ฉันจะมาบอกแกว่าแกต้องย้ายไปขายที่อื่นนะ เพราะว่าที่ตรงนี้น่ะ ฉันทำสัญญาเช่าที่กับเจ้าของที่ไว้5 ปี แกไม่มีสิทธิ์มาขายตรงนี้ รีบย้ายออกภายในวันนี้ด้วยนะ ฉันมาบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ย ปอ เดี๋ยวก่อน ปอ